ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า เคสกรณีศึกษาวันนี้เป็นตัวอย่างการให้คำแนะนำสำหรับลูกศิษย์ที่จะใช้วิชาบ้านดาวเหินสวรรค์ ศัพท์ฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์ใช้วิเคราะห์จึงเป็นเรื่องเฉพาะ มีความแตกต่างกับวิชาบ้านดินทั่วไป ทั้งนี้ให้ลูกศิษย์ที่ชมรายการได้ใช้พิจารณาถึงวิชาต่างๆ ที่มีความหลากหลายของอาจารย์หม่า ขอขอบคุณเจ้าบ้านที่อนุญาตให้ถ่ายทำเป็นวิทยาทาน
นี่โดนอาจารย์ไล่จากไหน
ก็โดนอาจารย์ไล่บ้านนั้น
ก็เป็นบ้าน
เขาก็รีบมาดูตั้งแต่วันนั้นเลย
ที่อยู่สุดซอยที่อยู่ในซอยลึกๆที่วกไปวนมาผ่านวัดสองวัดนะฮะ
ที่เป็นทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์สามชั้น
อยู่ตรงพระสมุทรเจดีย์อะครับ มีแต่บอกดินบางน้ำชุ่ม
ลึกๆ อืม แล้วตอนแรกอาจารย์จะแก้ให้แบบว่าเขาบอกว่าเขา ยอมย้ายดีกว่าเพราะมันเยอะ
อาจารย์ให้ย้ายก็ย้ายเลยบ้านนั้นก็ขายยาก
ใช่ ทีนี้อย่างที่บอกพอมันออกของเขาอะค่ะ มันปิดไปแล้ว โดนในนี้ไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่คือเราก็เลยคิดว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องเป็นเก็บไว้ให้ลูกๆนอนแหละแต่จะนอนยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้าจะออกมานอนข้างนอกก็ก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
ต้นทุนในครอบครัวทำลาย
อืม
ทำลายดวงชะตา
ค่ะ
พวกลูกๆ โดยดวงชะตาเป็นตัวถ่วงชีวิตเรา
ลูกๆมีแต่ลูก
ไม่ได้เป็นตัวเสริมนะเป็นตัวทำลายทั้งนั้นเลย ดูเหมือนดีแต่ ไม่โอเค
เหนื่อย
อืม ขาดไอ้นี่
ใช่
นี่นี่นี่ ถ้า ดวงนี้นะ ดูไว้ ถ้าบังเอิญสมมุตินะ
ๆครับ
ใส่แซกีเข้าไปตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวไหนก็ได้
ครับ
ในของยุคแปดเนี่ย เปลี่ยนเลย
พุ่งเลย
ใช่ครับ
ยกแผงเลย แปดเก้า
เป็นแปดเก้าเป็นหกแปด
นะสองแปดสองแปดเก้าแปด
เป็นสองแปดสองแปด
อืม
หกแปด
เออเป็นสองแปด
รวดเลย
หกแปดเก้าแปด
<laughs> เนี่ย พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเขาเรียก แต่ว่ามัน มันอยู่ที่มันอยู่ที่โอกาสอยู่ที่วาสนาอยู่ที่วิชามีโอกาสได้เจอไม่ได้เจอ เห็นไหมมันไม่ได้ยากเลย
อืม
แต่ถ้าเผื่อจะ ดันโดยที่ไม่มี ไม่มีวิชาพิเศษไม่มีพลังพิเศษ
อืม
เพราะมันทั้งพวงเลย เนี่ย สองเก้า
อืม
ไฟเผาดินแห้ง
หกเก้า
ไฟเผาดินแห้ง
ค่ะ
เฉย
อืม แล้วไหนจะหกเก้าอีก
หกเก้ามรณะ
ๆอืม ปิดท้ายเลยปิดจ็อบ นอนนอกเถอะ
นะลูกๆนอนห้องนู้น
อืม
ง่ายกว่า
แต่ว่าลูกสาวอ่ะน่าจะต้องเข้ามานอนกับแม่ เอ้อเดี๋ยวลูกสาวก็จะอ๋อเขาเขาไม่ได้อยู่หอใช่ไหมคะลูกสาว
ไม่ค่ะอยู่ด้วยกัน
โอเค
ไม่อยากเอาคนไหนขึ้นมานอนด้วย
เลือกได้ไหม
ค่ะ
หรือว่าจะลูกสาวต้องมานอนกับแม่
อันนี้ลูกสาวก็
ไม่อะไรก็ได้ค่ะคือ
ลูกสาวก็เป็นคนสองแต่ตัวแม่เป็นคน
อืม
ค่ะใคร
เก้า
คือถ้าไม่งั้นก็เหลือแต่
ก็ได้ที่นอนได้ค่ะแล้วแต่
เนี่ยเหลือแต่คนเก้าเนี่ย ที่จะมาอยู่ด้วยในนี้ได้ หรือไม่อาจารย์เนาะเพราะว่า อีกสามคนก็คืออยู่ห้องข้างนอกได้เรียงเลย
มันก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกก็อยู่ตรงนี้
ไม่อยู่ตรงใช่ค่ะเพียงแต่จะเป็นห้องใหญ่แล้วก็จะต้องเรียงเตียงสามเตียงอย่างนี้ได้
ค่ะ ใช่ ได้
คือปกติลูกชายก็รวมกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าลูกสาวนอนด้วยได้เหรอคะเพราะว่าเหมือนกับมันไม่ได้
ไม่ได้ คือลูกสาว มีลูกสาวหนึ่งลูกชายสองที่
ค่ะ
ลูกชายสาม
ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าจะมีสามคนที่เขาเป็น
ค่ะ จ้ะ
สองสองหก
ประเภทตะวันตกเดียวกัน
ค่ะใช่
สองสองหก
แต่จะมีลูกชายอยู่คนหนึ่งที่เป็นตะวันออกเหมือนกับคุณ
เก้า
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์เนี่ยไม่อยากให้คนตะวันตกอ่ะมา
ได้
เบียดให้ให้ดวงชะตาเสียหายในขั้นสุดท้ายเพราะฉะนั้นก็คือคนตะวันตก
ก็ให้ผู้หญิงไปนอนด้วยได้ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าโอเค
เขาไม่ซีเพียงแต่ว่า ก็คนที่ตะวันออกให้มานอนกับหนูอ่ะ
ก็คือให้มานอนในห้องนี้
มันพวกเดียวกัน
อ๋อ
อ่าส่วนอีกสามคนนอน
ตะวันตก
ได้ได้
ข้างนอกนอนในห้องใหญ่นี้
ค่ะ
คุณก็สามารถจะวางเตียงเรียงได้เลยหนึ่งสองสาม
ได้ได้ค่ะได้
โอเคไหม
ได้ค่ะไม่มีปัญหา
แล้วก็กันฉาก
อ่า
เราลูกสาวไว้
ค่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เป็นส่วนตัวก็วางฉาก
เรากันฉากไว้
วางฉากวางให้เขาแล้วกัน
เขาไม่ซีเรียสพี่น้องเขาค่ะ
เขาไม่ซีเรียสเนาะ
แก้ส้วมเอา
แก้แก้ห้องน้ำทุกห้องนะคะอาจารย์
เยอะคนอ่ะ
อันนี้สามเตียงได้ แก้ห้องน้ำทั้งสองห้องเต็มที่
จะไปไหน
เออครัวมี แก้ห้องน้ำแก้แหวกไปด้วยกันเลย
ถึงต้องเปิดวิชาไง ต้องยกเคสในกรณีที่แบบแม้กระทั่งขึ้นดาวเหินแล้ว มันยัง
ไม่มีที่
ไม่มี
หาที่จะนอนไม่ค่อยได้เลย
รูปแบบคอนโดมันไม่ได้เอื้อ
ไปกินเอ็นดีกว่าเพราะมันเดินสะดวกกว่าเดินเข้าออกง่าย
อืมใช่ มันจะคล่องกว่าเยอะ
นอนรับพลังไปก่อน
ทีนี้ ลูกชายคนหมายเลขเก้าเนี่ย ถ้าจะนอนก็ต้องมานอน นอนสี่
เนาะเอาตามนี้ เรนอีกติดติด ติดรูปภูเขาทองคำ
หารูปภูเขาทองคำ
ไม่ภูเขาธรรมดาแต่ว่าเป็นภูเขาที่ถูกต้องทางบ้านภูเขาก็ได้
เอารูปบ้านภูเขา
เออ
เออ
ง่ายดี
ถ่ายตรงกรอบหนึ่งหกแปดอะ
ครับ
ถ้ามันมีหนึ่งหกแปดเก้าอยู่ด้วย
ครับ
งั้นก็
ต้องคำนวณออกมา
น้ำเอาแบบ simplify ก่อนแล้วกันนะคะ
เพราะว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านวัว
อ่ะ
ครับ
น้ำสองสามเจ็ดแบบ simplify ไปก่อนนะคะ
อืมสองสามเจ็ด
สองสามเจ็ดและดาวเก้า simplify
หมดแล้ว simplify หมด
ทุกอย่าง
จริง
เอ่อ อาอาจารย์คะอย่างนั้นเนี่ยเราตั้ง safe ข้างนี้เลยนะคะเขามียาจากบ้านแล้วเดี๋ยวให้ย้ายมา
ติดยาก
ถ้าอย่างนั้นเราตั้ง safe ข้างเตียงนี้เลยนะคะปรับเหมือนกันไม่ไม่ไม่ต้องสนเรื่องตำแหน่งแล้วเนาะ
อืม อืม
ๆสมมติเหมือนบ้านบ้านภูเขาบ้านบัวครับใช้บัลลังก์ทองคำเป็นภูเขาทองคำได้ไหม
เซฟข้างเตียง
อืม
ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ เป็นภูเขาทองคำ
เซฟข้างเตียง น้ำ simplify งั้นก็ ลากไฟเก้าดาวมาที่โต๊ะอาหารน่าจะพอไหว
ก็ อืมเหมือน
ไม่ต้องยาวขนาดนั้นหรอกมาออกมาจากมาถึงที่
ให้จี
ถึงเตียงนอน
เตียงก็พอ
ที่เตียงใช่ไหมครับ
พอแล้ว
เออ
อ๋อหรือว่าจะเอามาใช้สีนะ
แค่เตียง
มาที่เตียงก็พอ
แค่เตียงแต่ มันก็สั้นมากเลยนะอาจารย์
เออมันก็
คือไม่เป็นไทจีใช่ไหมครับ
พี่จีแล้วกันนะคะไม่ไม่แต่เดี๋ยวมันจะทะลุยากไงพี่เพราะว่ามันจะติด
อ๋อใช่
มันจะได้มาถึงแค่นี้แหละ อ่ะที่เตียง
โอเคเอาแค่เตียงดีกว่าเดินง่ายกว่า
ที่เตียง มาที่เตียง
เนี่ย
พื้นฐานทุกอย่าง
มันจะ
งั้นก็ ดอกไม้สองข้างประตู
ถ้าไม่เจอกันนะมันจะอยู่ยังไงวะเนี่ย
ดอกไม้แดง
เหมือนในบ้านฝรั่งนะถ้าไม่เจอกัน
ดอกไม้
ตายแน่
ตายแน่
ตายแน่ใช่
ตอนตอนโทรไปสัมภาษณ์จะร้องไห้
ไปถึงก็ร้องไห้
ก็ มัน คือมันเรามีหมวกมีหมวกจีนอยู่เนี่ยแล้วแล้วดาวบ้านเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันหมายถึงมันจะต้องมีพิธีศพของเจ้าบ้านเนี่ย
อื
เหรอ
เออ
ม
แล้วมันตายเลย
เออ
อืมใช่
เขาเขาก็จะถึงชีวิตแน่ๆสักคนหนึ่ง
อืม
เนาะทำไม
เอ่อถ้ายังไงถ้าจะใช้โต๊ะตัวนี้ใช้โต๊ะตัวนี้ก็ได้นะแต่ต้องคลุมผ้าแค่นั้นเองปูผ้านะ
หาผ้าคลุม เออหาซื้อผ้ามาคลุมกันแล้วกัน
หนูเอาผ้าสีส้มที่บ้านได้
โอเค ได้ได้ได้
จะได้ใช้ไปก่อนไม่ต้องไปซื้อเยอะ
ได้ค่ะ เก้าอี้ก็เอามาเสริมอีกสักตัวก็พอละถ้าอย่างนั้นนะอืม
นี่แหละแค่นี้แหละอยู่แล้ว
ครับ
น้ำภูเขา
เออ
งั้น เอาแค่นี้ก่อน
ก็ท
ติดยาวางหิน
ติดยาก็ก็มีอยู่แล้ว
แก้แก้คนบ้านดาว simplify
ำใช่ค้าขายออนไลน์อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ทำหนึ่งเจ็ดให้เขา
กล่องดนตรี
ค่ะ
อืมประสาน
ของช่าง
ทำประตูหอมของพวกนี้มันไม่ยาก ขยับแล้ว สำคัญแปะประตูให้ถูกกันเนี่ยเดี๋ยวเหมือนไอ้
ฟอร์ด
วัด
<laughs> ที่ฟอร์ดของผม
สะบือจริง
แม่เรียนมาก็
เอาเรื่องสะบือ
เยอะแยะเดี๋ยวไม่คิดเลยจริงแหกประตูทุกวันทุกวัน
อืม
ประตูนี่เป็นอะไรที่แบบแม้แต่แม้แต่แค่ล้าวยังไม่ได้เลยไอ้นี่แบบโอ้โหแขน เกาะประตูข้างหนึ่งลอยออกมา
พัง พังทุกวัน
<laughs>
ผมว่าเขาอาจจะลืมนึกไป
ไม่ได้เจอตั้งนาน
ไม่แต่มันเป็นตัวพิสูจน์ไงพอพอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เขารู้ รู้สึกเองได้
เออพอรู้แล้วปั๊บเนี่ย
แก้แล้ว
ไหวตัวทัน
ไม่งั้นแย่เลย
นี่เป็นเคสเบื้องต้นก่อนนะครับ เอามาอยู่ก่อนแล้วก็ร้อยถูกที่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
แล้วค่อยปรับ
ทำเสร็จหกสิบวัน
เดี๋ยว
รายงานความเคลื่อนไหวให้รู้ด้วย
การการน้ำร้อนใช้หกพิฆาตไปอายุนั้นได้ไหมครับ เอส ดับเบิลยู ไปเอง
ได้
โอเค
ร้อน
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นว่าตำแหน่งพิเศษตำแหน่งภูเขาทองคำพิเศษนี่ดันไปอยู่ตรงประตูนะ
อ่าอันนี้แสดงว่าโอ้โหไม่มีจริง
ก็พอติดได้ท่านอาจารย์
อันด้านบนเลยนะ
ไม่ได้นะมันเล็กไปวะ
ไม่ใช่หรอก
เล็กไปใช่ไหมฮะ
อ๋อแล้วยาวๆเลย
ประตูมันภาพ
ไม่เอาเอาเอาแผ่นเอาแผ่นเท่าไอ้นั่นก็ได้
แต่มัน
เนี่ยถ้ามัน
แผ่น
อ่าแผ่นยาวๆตรงนั้นอ่ะ
เอสี่ เอาฝาด้วยสมมติเอ
ติดติดอันนี้เลย
สี่ เนี่ยฝาด้วย
ไม่ไม่
ไม่ใช่ถ้ามันจะมีสองจริง
ไม่หรอกเอาเอาเท่าใช้เสิร์ธธรรมดาแหละ
อ๋อ
อ๋อนี่แค่แผน
โอ้
อันนั้นสบายแล้ว
ธรรมดาประมาณนี้ได้
ไม่แต่
เออ
ไม่เอา
ถ้ามันถ้าภูเขาว่าภูเขามันทำพาโนรามาสวย
ใช่ใช่ใช่ทำยาวสวยทำพาโนรามาสวย
เป็นยาวๆพาโนรามาดีกว่า
เหมือน เหมือนแผ่นที่ติดไว้ที่บ้าน
ไม่คือคือแล้วแต่แต่อย่างน้อยที่สุดก็คือ mark เอาไว้
อันนี้ถ้าเกิด เอ สี่ ก็ประมาณนี้ครับ
เออ mark เอาไว้ เดี๋ยวดูว่า
เจ็ดเจ็ดอาถรรพ์ก็โอเค
มีลูกศิษย์ มีลูกศิษย์คนไหนที่มัน work hard มันตั้งใจขยัน แล้วมันก้าวหน้ามันมีความเชื่อมั่นเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำน้ำลำน้ำมังกรในบ้านให้
นำน้ำมังกรในบ้าน ป้า สงสัยอะไรนะ เอ่อ
วิชาลำน้ำมังกร
สม สมเกียรติจะมาก่อน <laughs> สมเกียรติจะมาก่อน
อืม
อ๋อใช่ใช่เขาสร้างบ้านฮวงจุ้ย
เออใช่เขาสร้างบ้านฮวงจุ้ยแล้วเขาก็พื้นที่ก็โอเค
ถ้าอย่างนั้นพวกบ้านที่สร้างบ้านฮวงจุ้ยก็น่าจะ
ไม่แต่เขาจัดการโอเคแล้ว
ไม่ต้อง ที่รอบบ้านที่รอบบ้านต้องกว้าง
ใช่
ไม่กว้างน้ำวนกลับไม่ได้เพราะน้ำมันไม่ใช่เดินอยู่แค่นั้นน้ำ
ต้องอ้อม
ลำน้ำมังกรนี่หมายอ้อมรอบบ้านเลย
อ้อมรอบบ้าน้
โอ ย
งั้นเรื่องต้องบ้านไหนที่ทำฮวงจุ้ยบ้านดีนะ
ไม่รู้ล่ะ เดี๋ยวว่ากัน
มันยังกำหนดไม่ได้มันต้องดูดู
เดี๋ยวว่ากัน
ต้องไปเห็นอีกทีนึง
เพราะว่าบางที
ดูดวงดู
เพื่อเพื่อเพื่อ
บางทีใ
บ้าน
กิน
ช่ค่ะเพราะว่าบางทีพื้นที่มันก็ไม่ได้ให้ทั้งหมด
อืม
พื้นที่แต่ละบ้านก็ไม่เท่ากัน
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับวาสนาถ้าพูดถึง ไม่ใช่ว่าบ้านฮวงจุ้ยทุกที่จะได้
อย่าเพิ่งขนอะไรมาเยอะเท่าที่จำเป็นก่อนแล้วอยู่ไปแล้วค่อยๆใส่
พอแล้วนะ
นะอันนี้ตัดไป
บ้านนั้นบ้านเราเองก็ไม่ซีเรียสใช่ไหม
พยายามให้มันโล่ง
คือแต่เดี๋ยวถ้าอะไรที่มันแทงๆเนี่ยหลอดที่มันแทงๆออกแบบนี้ต้องเปลี่ยนนะ
ๆหลอด
อย่างน้อยต้องให้
อืม ให้มันแทงไม่ได้
ใช่ แล้วแล้วแบบนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยไม่เอามันจะมัวเดี๋ยวชีวิตจะมัว
แล้ว แล้วทำ
ก็ต้องเปลี่ยนที่ครอบ ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนที่ครอบ
ไม่เอาก็ลูกแก้วติด
แก้วติด
ใช่ ไปลูกแก้วต้องล้างกันรอบนึง
หาที่ครอบยา
ลูกแก้วคริสตัลเล็กอะ
ต้องถอด
เขี่ยไปแล้วมันร้อน
ติด แค่นั้นเอง
ค่ะ อืม
อ่ะจบ
โอเคแค่นี้ก่อน